สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการลุมพินีเมกะซิตี้บางนากันค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดค่ะ อยู่ใกล้กับเมกาบางนา ไทยวัสดุบางนาค่ะ ซึ่งโครงการแห่งนี้นะคะ ด้านในค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ และภายในโครงการแห่งนี้นะคะ ยังมีสวนสาธารณะให้ลูกบ้านได้สามารถมาออกกำลังกาย มีมุมสนามเด็กเล่นอีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ห้องคอนโดมิเนียมในทำเลย่านบางนา แนะนำโครงการนี้เลยค่ะ ซึ่งแจมของเรานะคะก็จะมีหลายห้องด้วย และวันนี้พิเศษเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าโบจะพาไปชมถึง 2 ห้องด้วยกันที่อาคาร B ค่ะ แต่ละห้องจะเป็นยังไงตามขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ และนี่ก็คือห้องแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ ห้องนี้ค่ะจะอยู่ที่อาคาร B นะคะ ชั้น 21 เข้าไปชมด้านในกันค่ะ ห้องแรกที่เราพามาชมกันนี้นะคะ ห้องนี้ค่ะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 26.38 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องเปล่านะคะ มี 1 ห้องนอน มีห้องนั่งเล่นนะคะ มีมุมครัว 1 ห้องน้ำและก็มีระเบียงห้องค่ะ เข้ามาโซนแรกเลยค่ะ เราจะเจอกับมุมห้องนั่งเล่น หรือว่ามุมรับแขกนั่นเองค่ะ ซึ่งมุมนี้นะคะยังมีพื้นที่ให้สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ อย่างพวกชั้นวางทีวีนะคะ หรือว่าวางโซฟาแบบไซส์ขนาด 4 ที่นั่งได้ค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านนี้จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องนอน ห้องนอนของที่นี่นะคะ เขาจะมีประตูกระจกบานสไลด์ แยกพื้นที่กั้นส่วนของห้องนอนไว้ให้ค่ะ มี built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ และในห้องนี้สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ มีหน้าต่างที่เป็นกระจกใสบานใหญ่นะคะ สามารถรับแสงธรรมชาติด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ ส่วนบริเวณฝั่งขวามือของตัวห้องนะคะ จะเป็นส่วนพื้นที่ของครัวนั่นเองค่ะ ครัวที่นี่เขาจะมี built-in ชุดครัวมาให้บางส่วนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถซื้อเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน หรือว่าใครจะวางนะคะ เป็นตู้เย็นก็ได้เหมือนกันค่ะ มีพื้นที่ให้ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่ติดกับกำแพงห้องนอนค่ะ ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบ 2 ที่นั่งได้ค่ะ และที่ติดกันเลยก็จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำ ห้องน้ำด้านในนี้นะคะ จะมี 1 ห้องมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าห้องนี้ยังมีส่วนพื้นที่ของระเบียงห้องที่คุณผู้ชมนะคะ สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าใครจะตากผ้าบริเวณโซนนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับห้องที่ 2 ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 28 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ เข้ามาชมด้านในห้องกันค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่ 28.36 ตารางเมตรค่ะ เท่ากับห้องแรกที่เราพาไปชมกันเลยนะคะ ด้วยตัวห้องหรือว่าฟังก์ชันที่เขาออกแบบมาค่ะ จะเหมือนกันทั้ง2ห้องเลยต่างกันที่ชั้นเท่านั้นเองค่ะ อย่างห้องนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันทีละโซนค่ะ บริเวณห้องนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าพื้นที่เนี่ยเขาขนาดประมาณ 28.36 ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ก็สามารถนะคะออกแบบเฟอร์นิเจอร์หรือว่า built-in เนี่ยได้อย่างลงตัวเลย เพราะว่าแยกสัดส่วนพื้นที่ค่ะ อย่างบริเวณโซนห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องนอนก็จะมีประตูกั้นส่วนพื้นที่ไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ และก็ด้านหลังของโบตรงนี้นะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ก็จะเป็นส่วนพื้นที่ของครัว และที่ติดกับครัวค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำด้านในห้องน้ำนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และก็มีห้องอาบน้ำแยกให้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมลุมพินีเมกะซิตี้บางนา โดยเริ่มต้นจากสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งมุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนสุขุมวิทประมาณ 11 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบางนาตราด ขับตรงต่อไปตามทางอีกประมาณ 8 กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงต่อไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
และที่นี่ค่ะที่พาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะลุมพินีเมกะซิตี้บางนาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสองห้องที่เราพาไปชมกัน ตัดสินใจกันได้ไหมคะว่าอยากจะเป็นเจ้าของห้องไหน ท่านไหนที่ชม EP นี้แล้วสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีโครงการให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกอีกหลายโครงการ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ สามารถเลือกชมได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมเลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ